เฮ็ดให้มันเต็มที่สู้คือเก่าแหละพี่น้องถึงว่าสิ สู้บ่ไหวก็ให้มันไหว <laughs> สู้ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะทุกงานค่ะยายอ้วนทำหมดทุกคานนะคะ สู้ๆไปนำกันนะพี่น้องเด้อสู้ไปนำกัน จับมือไปด้วยกันนะคะ อยู่ที่เซเว่นนะคะ แล้วหามันหายแล้วหามันหาย หายมากก็สิได้บอกต่อสิได้ให้คน ยายอ้วนก็สิเอาเกลือใส่ห่อหนึ่งเลยพี่น้องหมดเลย มวนซุมื้อซุมื้อพอหอมปากหอมคอกันเนาะพอให้หายคิดฮอดกันเนาะไปคนแท้ไม่ใช่คนเทียมนะคะ คนเทียมเขาให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดตามหมดซุอย่าง โอเคได้จ้าพี่น้องจ้าก็มาคุยกันเล่นๆมันไม่ดีมีพูดดีมีพูดไม่ดีมั่งปะปนกันไปเนาะ พี่น้องนี่เขาว่าคน <laughs> นี่แหละเขาว่าคนคนแท้คนแท้ อัน ไอ้คมกับผืนไหม เจ้าสิลุกขึ้นได้ เมื่อก่อนก็เป็นแห้งจะว่าต้องมีคนหามพุ่นละหิวปีก <laughs> บอก ป้าในเฟซบอก ยายอ้วนก็สิเอาขาลงไปแซ่แหละเด้อพี่น้อง ว่าสิไปฉีดยาแล้วมื้อนี้ จังไดก็สู้อยู่แล้วพี่น้องบ่สู้ก็บ่ได้มันมาถึงขนาดนี้แล้ว ถามว่ายาย น้ำบ้านยายอ้วนก็มาปรับปรุงช่องเจ้าของ เขาเฮ็ดคลิปจั่งใดเราก็ไปเบิ่งเขา ไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแน่ๆ ถึงฝั่งให้ไปรอดปลอดภัยนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้อะไรหามันหายเนาะ หายก็สิได้บอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ้วนก็มาเริ่มกินเพราะว่าบ่ได้กินอันน้ำบักนาว น้ำบ้านยายอ้วนโดยธรรมชาติของตัวเองทำธรรมชาติของตัวเองดีที่สุดแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติได้ดีที่สุด เขาคิดอีหยังเขาก็บอกแล้วหามันหาย ป้าในเฟซหามันหายเนาะ หายก็สิได้บอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ้วนก็มาเริ่มกินเพราะว่าบ่ได้กินอันน้ำบักนาว ไป แต่บอกไปให้ทางที่มันสร้างสรรค์คือว่าแล้วว่า <laughs> แต่ว่านะยามจะหายก็มีคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> พี่น้อง น้ำผึ้งก็ไปซื้ออยู่เซเว่นนั่นล่ะ เป็นน้ำผึ้งดอยคำเนาะ เดี๋ยวเขาสิหาว่าอีก ค่อยๆไปค่อยมานะคะ พี่น้องทั่วโลกจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีไอสวัสดีพี่มาค่ะ อันสิเอาน้ำอุ่น ผสมเกลือเอามาแช่ขาแม่บอกนะก็เลย มาลองแช่น้ำอุ่นเบิ่งพี่น้อง น้ำบ้านยายอ้วนมันเป็นน้ำบาดาลถ้าเปิดไปสักพักหนึ่งมันก็สิอุ่นสิร้อน ค่ะ ให้เขาไปซื้อทุเรียนเขาเอาทุเรียนมาให้เขาเอางานมาส่งนำ ก็เลยได้นั่งคุยกับเขาด้นเป็น ด้นเติบ กินไปหากินแนวอื่น ไปหากินแบบ คอลลาเจนอีหยังพวกนี้นะ ก็เลยหยุดกินน้ำบักนาวไปหลายเดือนโอ้ไปถือพัดลม เทน้ำไปถือพัดลม <laughs> ไอ้คมกับผืนไหม จะสิลุกขึ้นได้ เมื่อก่อนก็เป็นแห้งจะว่าต้องมีคนหามพุ่นละหิวปีก <laughs> คนแท้ไม่ใช่คนเทียมนะคะ คนเทียมเขาให้เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดตามมาสุอย่าง <laughs> โอเคได้จ้าพี่น้องจ้าก็มาคุยกันเล่นๆบนหันมาจับมองนี้ จับมองหันนิดจับมองนี้หน่อยมาใส่กัน ค่อยๆพยุงส่องเจ้าของไปให้มันให้ไปให้ อัน พอดีมาเกิดพ่อป่าเพิ่นน่ะ ค่ะ ให้เขาไปซื้อทุเรียนเขาเอาทุเรียนมาให้เขาเอางานมาส่งนำ ก็เลยได้นั่งคุยกับเขาด้นเป็น ด้นเติบ ยายอ้วนก็สิเอาเกลือใส่ห่อหนึ่งเลยพี่น้องหมดเลย จังไดก็สู้อยู่แล้วพี่น้องบ่สู้ก็บ่ได้มันมาถึงขนาดนี้แล้ว ถามว่าเยอะขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้า ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็อย่าทันว่าบอกนะก็เลย มาลองแช่น้ำอุ่นเบิ่งพี่น้อง น้ำบ้านยายอ้วนมันเป็นน้ำบาดาลถ้าเปิดไปสักพักหนึ่งมันก็สิอุ่นสิร้อน มันก็ต้องมีหมดทุกคนแล้วเนาะ สิให้มีใจดีตลอดเวลามันก็คงเป็นไปบ่ได้ มันก็มีโกรธมีเกลียดมีพูดออกมาแต่ว่า อันอย่างอื่นๆก็แนมเบิ่งเพิ่นอยู่ แนมเบิ่งผู้เพิ่นเรียนจบอยู่ อย่างอื่นๆแต่ว่าคิดเจ้าของเฮ็ด นั่นเด้อพี่น้องเด้อ มีธุระคนจริงก็นั่งตั้งแต่เช้าก็นั่งตอบมาเมื่อมื้อจนว่าได้ไปธุระพุ่นละ เกินมาพุ่นละบัดนี้พอดีหลานมาบอก ป้าในเฟซบอก ยายอ้วนก็สิเอาขาลงไปแช่แล้วเด้อพี่น้อง เขาสิไปฉีดยาแล้วมื้อนี้ต้องลูกพี่น้องต่อเด้อพี่น้องคันแม่นมันหายอีหลีก็เด้ ยายอ้วนก็สิพยายามแช่ซุมื้อล่ะ แช่ซุมื้อมื้อนี้ก็ ผ้าก็ซักไปแค่ครึ่งเดียวพี่น้อง หมู่เพิ่นบอกว่ามันสิ คลายปวดแหน่อย่าไปฉีดยาหลายว่าซั่น ยายอ้วนก็เลยสิมาลองมาเฮ็ดเบิ่ง ก็ เจ้าของคิดจังไดก็อันเฮ็ดออกมาจังซั่นนะ เฮ็ดออกมาแบบนั้นแหละบ่ได้พิถีพิถันอีหยังมากมายก็คือว่า เอาแบบโตเจ้าของบ่ทันฮอดจอดบ่ทันถึงก็อย่าว่ากันเด้อ โอเคนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจ็บสิป่วยสิปวดหม่องหั้นหม่องนี้ สิเป็นนั่นเป็นนี่ดุกะ บ่ถิ่มดอกงานพี่น้อง งานใดก็บ่ถิ่มจักงาน ทำหมดออกมาแต่ว่า อันอย่างอื่นๆก็แนมเบิ่งเพิ่นอยู่ แนมเบิ่งผู้เพิ่นเรียนจบอยู่ อย่างอื่นๆ แต่ว่าคลิปเจ้าของเฮ็ด สู้ตาย สู้ตายเด้อจ้า สู้ตายเด้อจ้า ไม่ถอยนะคะ ไม่ถอยนะคะ ถึงว่าสิถ่ายทอดออกมานะก็มีแต่เว้าออกมาเลย <laughs> บ่ได้คิดหน้าคิดหลังอิหยังดอก เว้าออกมา <laughs> เว้าออกมาโดยธรรมชาติของตัวเอง ปวดแบบคัดๆ นะ ลุกขึ้นลุกลง ลุกขึ้นลุกลง มันยากนะพี่น้อง มันปวด มันต้อง เวลาสิลุกขึ้นต้องเอามืออันจั่งใดก็สู้อยู่แล้วพี่น้อง บ่สู้ก็บ่ได้ มันมาถึงขนาดนี้แล้ว ถามว่ายังปวดแบบคัดๆ นะ ลุกขึ้นลุกลง ลุกขึ้นลุกลง มันยากนะพี่น้อง มันปวด มันต้อง เวลาสิลุกขึ้นต้องเอามืออันเติบอยู่ ได้ 2-3 เดือนพุ้นละ ก็เลยสิลบมากินใหม่ละ เพราะว่ามันซอยให้หายปวดได้นะ กินน้ำบักนาวผสมน้ำผึ้งเด้อ โดยธรรมชาติของตัวเอง ทำธรรมชาติของตัวเองดีที่สุดแล้วพี่น้อง เฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติได้ดีที่สุด เขาคิดอีหยังเขาก็บอก ก็เลยเสียเวลาหม่องหั้นไป บ่ทันได้ตอบหมู่อีกอยู่ อย่าทันว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ยายอ้วนนี่ค่อยไปแล้วไปไวก็บ่ได้ ย้านซีซั่นหมดเนาะพี่น้อง ทุกงานค่ะ ยายอ้วนทำหมดทุกงานนะคะ สู้ๆ ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปนำกัน จับมือไปด้วยกันนะคะ หามันหายเนาะ หายก็สิได้บอกต่อเด้อพี่น้องเด้อ ยายอ้วนก็มาเริ่มกิน เพราะว่าบ่ได้กินอันน้ำบักนาว ผสมเหลือครึ่งหนึ่ง บ่ทันได้ซัก ของพ่อใหญ่ทันได้ซัก ของเจ้าของแล้วไปแล้ว แต่ของพ่อใหญ่ทันได้ซัก มันซักเทื่อเดียวบ่ไหว มันหลายโพด หลายโพด ว่ามื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งสิซัก เพราะว่าม่วนซุมื้อซุมื้อ พอหอมปากหอมคอกันเนาะ พอให้หายคิดฮอดกันเนาะ ไปอ้วนเฮ็ดมาโดนบ่ ปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้หยังอยู่ <laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดไป พยายามแบบ อันไปเบิ่งคนใดเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ อยู่ที่เซเว่นนะคะ แล้วหามันหาย แล้วหามันหาย หายมากก็สิได้บอกต่อ สิได้ให้คน แล้วหามันหาย ป้าในเฟซบอกมา ก็เลยมาลองแช่น้ำอุ่นเบิ่งพี่น้อง น้ำบ้านยายอ้วนมันเป็นน้ำบาดาล ถ้าเปิดไปสักพักหนึ่งมันก็สิอุ่น สิร้อน พี่น้อง หมู่เพิ่นบอกว่ามันสิคลายปวดนะ อย่าไปฉีดยาหลายว่าซั่น ยายอ้วนก็เลยสิมาลองมาเฮ็ดเบิ่ง ออกมาแต่ว่า อันอย่างอื่นๆ ก็แนมเบิ่งเพิ่นอยู่ แนมเบิ่งผู้เพิ่นเรียนจบอยู่ อย่างอื่นๆ แต่ว่าคลิปเจ้าของเฮ็ด ม่วนซุมื้อซุมื้อ พอหอมปากหอมคอกันเนาะ พอให้หายคิดฮอดกันเนาะ ไป เดี๋ยวสิลุกขึ้นได้ ลองเบิ่งหาภูมิปัญญาชาวบ้านนะพี่น้องไงก็มาปรับปรุงช่องเจ้าของ เขาเฮ็ดคลิปจั่งใดเราก็ไปเบิ่งเขา ไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใดแหน่ ไอ้คมกับพื้นไหม เจ้าสิลุกขึ้นได้ เมื่อก่อนก็เป็นแฮงจะว่าต้องมีคนหามพุ่นละ หิ้วปีก <laughs> ปวดเฮ็ดมาโดนบ่ ปีกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้หยังอยู่ <laughs> แต่ว่าก็เฮ็ดไปพยายามแบบ ไปเบิ่งคนใดเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ ยายอ้วนก็เลยบ่ต้องต้มนะ ไม่ต้องต้ม เอาเกลือใส่ไปหัวหนึ่ง แช่เบิ่งก่อนหามันดีขึ้นพี่น้อง หัวเข่านี่ปวด ปวด ต้มน้ำผึ้ง หยุดไปกินเป็นหลายเดือนอยู่ เพิ่งกลับมากินใหม่เนี่ย ถ้ากินประจำมันก็คงสิบ่ปวดดอก ยายอ้วนหยุด จะหายก็บ่ม่วนก็มีคือกัน